อืม เดี๋ยววันนี้ครูต้องไปฟังสวดอภิธรรม ไปงานศพ
ไอ้ตายอ่ะ ฮะ
พี่ชายเพื่อนตาย
พี่ชายใคร
พี่ชายเพื่อนครูตาย เขากินเหล้าเยอะ
หรอ หรอ
ใช่ เขากินเยอะเหล้าเยอะ
แต่ครูไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ครูไม่กิน
ครูเป็นผู้หญิง
ใช่แล้วครูไม่กิน
ผู้หญิงอะไรจะกินจะกินเหล้า
มีอยู่ผู้หญิงกินเหล้าก็มี
ครูเมาเหล้า
ฮะ ครูไม่ได้เมา ครูเมาที่ไหนครูไม่ยังไม่ได้กินเลย
ต้องบอกว่าครูเมาเหล้าเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
อยู่ที่ใกล้ๆบ้านนะเขา เขาเขาชอบเล่นครั้งหนึ่งเขาเล่น มุม ครูเมาเหล้าครั้งหนึ่ง
เขาเล่นเป็นครูเมาเหล้า
ใช่ ให้ฮันนิชาเป็นครูเมาเหล้า
อ๋อเหรอ เป็นครูเมาเหล้า แล้วไทยไฟเล่นเป็นอะไร
เป็น เป็นคนธรรมดา ครูเมาเหล้าก็จะมาไล่เรา
อ๋อเหรอ ครูไล่ไปไหนล่ะ
อะ
ไล่ไปไกลๆเหรอ
ใช่ พอไปไกลๆแล้วก็ ต้องไป หา
อืม
ต้องไปหาเขาให้เจอ
อืม
หาพอหาเจอแล้วต้องฆ่า
วาย เนี่ยค่ะเป็นตะยานแท้ ฆ่ากันเลยเหรอ
ใช่ ตายจริงนะเนี่ยตายจริงนะ
อืม เอาเรื่องจริงเหรอ
ไม่
เอา
แค่ล้อเล่น
ว่าตายจริง กูจะเอาทิ้งแล้วพวงมาลัยเนี่ย มันแห้งหมดแล้ว มันปลิวใส่รถสกปรก แหมไอ ไอจัดแล้วนะเราเนี่ย
คุณครู
ครับ
ปกติคุณครูต้องมีพวงมาลัยไม่ใช่เหรอ
นะ
ปกติครูต้องมีพวงมาลัยไม่ใช่เหรอ
มันมีสิ
ฮะ
มีหรือไม่มี
มี
ก็นี่ไง พวงมาลัย นี่ไง แต่มันแห้งแล้ว ต้องเอาไปทิ้ง ไม่งั้นเดี๋ยวมันปลิ ใส่รถสกปรก ทำไมไอหนักทำไมไอ บ่อยจัง เป็นเยอะหรือเปล่าเรา
ไม่ ทำไมถึงตัวในทำไมถึงโทรศัพท์ครูมันนับอ่ะ
เอา นับสิ
นับอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันนับ
ก็มันถ่ายวิดีโอมันก็นับสิ
นับว่าทำไม
นะ
นับเพราะอะไร
นับตัวมันจะได้รู้ว่า เวลาใช้เวลาเท่าไหร่ ไปส่งไทยไฟใช้เวลากี่นาที ไทยไฟอยู่บนรถกี่นาที ประมาณไปส่งไทยไฟประมาณ สิบสองถึงสิบสี่นาที ถึงบ้าน รู้จักเวลาไหม
รู้ ไฟเขียวแล้ว
ของเราเลี้ยวซ้ายเราไม่ผ่านไฟเขียว เลี้ยวซ้าย เมื่อเช้าครูเกือบไม่ได้มา
ทำไม
ลูกสาวครู ไม่สบาย พาไปหาหมอ พาพี่ไปหาหมอ พี่เป็นไข้
หรอ
ใช่แล้ว
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ไป
แล้วลูกครูมีมีเพื่อนหรือยัง
มีเยอะเลย แต่เขาไม่เล่นแบบเป็นเด็กนะ
ชื่อค่ะ
เขาไม่เล่นเหมือนเด็กนะ เขาโตแล้ว เขานั่งคุยกันเฉยๆ
แล้วแค่นี้อะ
หืม
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เขาก็คุยกัน ทำกันบ้านด้วยกัน ทำรายงานด้วยกันแค่นั้นแหละ เขาไม่วิ่งเล่นแล้ว เขาโตแล้ว ตัวโตแล้วโตเป็นพี่มัธยม
แล้วแล้วลูกครูเรียนอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
เรียนอยู่ในอุดร
ไกลไหม
ไกล เรียนอยู่ในเมือง ต้องตื่น ตั้งแต่ตีห้า ไปขึ้นรถ ไปอุดร ไอ้ไฟต้องตื่นตีห้าไหวไหม
ไม่
ทำไมจะไม่ไหว
แต่หนูตื่นสายทุกวันอ่ะ
โอ้ มิน่าเรามา ไม่ทันสักที เขาเข้ามาแถวตลอด อ๋อ รถโอ้ยโอ้ย ตายแล้วจะไปไงวะ อืม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รถบรรทุกมากลับรถ
มันได้บังอ่ะ มันรถมันคันใหญ่
ฮะ มองไม่เห็นนะดิ
นั่ง
โอ้จะมากันเยอะเลยทีนี้นะ ฉันก็ไป
รีบไปรีบไป
ไปไงเห็นไหมนั่นน่ะเยอะขนาด
หนูบอกว่าให้ให้มาให้เขารีบไป
อ๋อ ให้เขาไป อ๋อเหรอนึกว่าให้กูไป กูไปไม่ได้หรอกกูไปไม่ได้กูไปไม่ได้
รีบไปรีบไปครับรีบไป รีบไปคนเรากลับบ้าน รีบไปรีบไปคนเรากลับบ้าน
ไปได้ละ ต้องเอาที่นอนไปให้ ถนนก่อน เนาะทั้งจะไอทั้งจะกินอีก กินให้หมดเลยนะ อืมไม่อยู่บ้านหรอไม่เห็นรถ อะไร
ลงด้วย
ไม่ต้องเอาที่ที่นอนไปส่งเฉยๆไม่ต้องลง ลงทำไมก็บอกว่าอย่าลงโอ้ยพูดไม่ฟังเห็นไหมแล้วก็ปิดดังอีกต่างหากประตูครูพังพอดี พูดไม่ฟังเลยไฟไฟเนี่ย ถนนใหญ่ถนนมิตรภาพรถมันเยอะ ไม่ให้ลงคือไม่ให้ลงมันไม่ปลอดภัยเข้าใจไหม นั่งอยู่เฉยๆนี่แหละไทยไฟพูดไม่ฟังกูจะไม่มาส่งอีกนี่ ถ้าตกรถลงไปนี่ กูโดนยายอีทด่าเลยนะ อย่าไปหาลงมั่วซั่วสิ ถ้าครูไม่ให้ลงก็คือไม่ลง แสดงว่ามันไม่ปลอดภัย ครูเลยไม่ให้ลง ถ้าตรงไหนมันปลอดภัยครูจะให้ลง อืม บ้านใครก็ไม่รู้ไปลงไปมั่วซั่วเขา ครูแค่เอาที่นอนยื่นให้เขาเฉยๆแล้วก็ขึ้นรถ อืม เอาลงด้วยนะ ไม่มีคนกินนะ ลงไปบ้านเลย ขนมนะ
ผมว่า
อืม เดี๋ยวปิดไว้ อิ่มแล้วก็ปิดไว้ เอาไปกินบ้าน เสาร์อาทิตย์ อืม ไป ฝนก็จะตกอีก อืม อ๋อ อย่าไปทำ เดี๋ยวครูจะทำเอง มันจะเป็นรอย อืม ไอ หนักแล้ว ต้องไปหาหมอแล้ว เอ็งมีการบ้านไหมเนี่ย
มี
ให้ครูมุกให้ตัวอะไรมา
ได้สามแผ่น
โอ้ ทำไมได้เยอะจัง
ไม่ใช่ ของหนูได้สามแผ่น
อืม
เพื่อนได้ได้สามแผ่น
เอาก็นั่นแหละก็เยอะไง สามแผ่นปกติได้แผ่นเดียวเอง
ทุกทีก็ได้แผ่น แผ่นเดียวนั่นแหละ แต่บางทีเขาได้แผ่นสองอันก็ได้
จะหยุดในวันหยุดก็ให้ทำการบ้านด้วย
วันหยุดสองวันเหรอ
ใช่ครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์
เดี๋ยวหนูทำหยิบแผ่นเดียว แล้วหนูจะเสร็จ แล้วจะค่อยเอาไปทำพรุ่งนี้ ได้ไหม
ได้ ก็ขอให้แต่ว่าวันจันทร์นะให้มันเสร็จส่งคุณครู จะทำแต่วันอาทิตย์ก็ได้
ฮะ
ทำวันอาทิตย์ก็ได้ หรือจะทำวันนี้ให้เสร็จครั้งเดียวก็ได้
พรุ่งนี้ได้วันอาทิตย์เหรอ
นี่วันเสาร์
นี่วันเสาร์แล้วหยุดวันหนึ่งอ่ะ
อาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่ได้ไป
ครับหยุดเสาร์กับอาทิตย์ไม่ต้องไป ไอหนักนะกินยาด้วยนะ จะไม่หาย เพื่อนมายังไม่มา
อันนั้นคืออะไรอ่ะครู
อ๋อ น้ำหอมปรับอากาศ
ทำไมถึงมันเป็นนิ่มๆอ่ะ
มันเป็นก้อนหอม เม็ดหอมหอม
คุณครู
เอา
ทำไมถึงมันเป็น เม็ดหอมๆอ่ะ
เอาเอาไว้ดับกลิ่นขับในรถนี่แหละ
ครู มันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนอะไรอ่ะ
หืม เหมือนเยลลี่เหรอ
ไม่ใช่ มันเหมือนอันนั้นหรือเปล่า
อะไร
อันที่เอาลูกเล็กๆอ่ะ ที่มันมีหลายสีอ่ะ เอาไปแช่น้ำ
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นกลายเหมือนเป็น
อ๋อ
ลูกใหญ่ๆแค่เนี้ย
ค่ะ มาออกมา ลงมาปึ๊บ ไอหนักเลยจ้า
ครับไอนัก
เออไอ ไอ ไอตลอดทาง
ไปย้ายแบบไปสิ
เออ
บอกว่าจะไปนะ
ไอแค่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 อยู่ อืมบ่แม่น
ปวดหัวมันไอ
แม่นอันบ่แม่นหยังเด้อั่นโรงเรียนน่ะมีแต่เด็กน้อยป่วย
เออ